กิจกรรมสัญจรโรงเรียนเพียงหลวงเป็นกิจกรรมซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้จัดทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและเผยแพร่พระกรณียกิจทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติโดยกิจกรรมสัญจรครั้งที่สี่จุดหมายอยู่ที่โรงเรียนเพียงหลวงสามบ้านเหมืองแร่อีตองในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งอยู่ติดชายแดนประเทศเมียนมาครับการเดินทางด้วยเรือได้ทางเดียวโดยลงเรือที่บ้านท่าแพอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง และต้องเดินทางต่อเข้าไปอีกราวสองกิโลเมตรด้วยการเดินหรือจักรยานยนต์พ่วงข้างเมื่อเดินทางไปถึงได้สัมผัสกับบรรยากาศป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์และน้องๆเตรียมการแสดงต้อนรับชุด ลำตรงกระทบไม้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สื่อถึงวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นครับโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลการเดินทางยากลำบากซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรีได้คัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนเพียงหลวงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่าโรงเรียนเพียงหลวงสามบ้านเหมืองแร่อีตอง ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเปิดสอนระดับชั้นประถมหนึ่งถึงประถมหก ปัจจุบันมีบุคลากรครูสองคนนักเรียนแปดสิบห้าคนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงมอญไทยและพม่าครับกิจกรรมสัญจรครั้งนี้เด็กๆผู้ปกครองและภาคีเครือข่ายได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันอาทิกิจกรรมเล่าเรื่องผ่านกล่อง กิจกรรมเพียงหลวงหนึ่งใจเดียวกันและกิจกรรม เอ็น แอล พี ที่ให้น้องๆได้เห็นถึงความห่วงใยที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่พระองค์ท่านมีต่อพวกเขารวมถึงความสามัคคีความร่วมมือของเหล่าภาคีเครือข่ายที่ให้การช่วยเหลือมาโดยตลอด
ที่นี่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่โครงการเพียงหลวงเข้ามาเรื่องของอาคารสถานที่นะครับการพัฒนาการของเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของสติอารมณ์ปัญญานะครับแล้วก็ความรู้ต่างๆนะครับก็ได้มาเติมเต็มให้กับนักเรียนที่นี่นะขอขอบคุณนะครับทางกรมพัฒนาสังคมนะครับที่ได้เข้ามาจัดกิจกรรมนะมาเยี่ยมเยียนกับที่นี่นะครับ
และที่ขาดไม่ได้คือกิจกรรม Open House ให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนได้รู้จักโรงเรียนแห่งนี้มากขึ้นโดยมีตัวแทนน้องๆพาเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆอาทิกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่การเลี้ยงไก่ไข่การเลี้ยงหมูหลุมรวมถึงกิจกรรมส่งเสริมอาชีพของผู้ปกครองครอบครัวของเด็กๆได้แก่การทำขนมปากหม้อขนมทองโยะรวมถึงการทอผ้ากะเหรี่ยงด้วยการใช้กี่เอวหรือผ้ากะหรี่ทอมือซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวชนเผ่ากะเหรี่ยงอีกด้วย
ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทางด้านส่งเสริมอาชีพนะครับให้กับราษฎรผู้ปกครองเด็กนักเรียนในในโรงเรียนเพียงหลวงนี้นะครับเพื่อให้ ประชาชนได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากการประกอบอาชีพหลักนะครับ
เด็กในถิ่นทุรกันดารแม้ห่างไกลความเจริญในเมือง แต่เด็กๆมีความสุขกับขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่น และมีภูมิปัญญาพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ ควรแก่การอนุรักษ์ไว้ไม่ให้สูญหาย การพัฒนาเด็กจากสิ่งที่เด็กมีและเป็นอยู่ทำให้เด็กเห็นคุณค่าในตัวเอง และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป หากท่านสนใจเยี่ยมชม หรือให้การสนับสนุนโรงเรียนเพียงหลวงสามบ้านเหมืองแร่อีต่อง ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เรา เพียงหลวงของเรา เพียงหลวงของไทย